นี่ มาห่อบักม่วงลาย เอาไว้ถ้ากวน ต้นไม้ไฟไหม้เมื่อวานนี่ เบิ่งแหน่ ดีบ่เข้าสวนข่อย พากันเฮ็ดจั่งใดบ่นี่ นี่ ไปมาให้เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบักม่วงลายข่อย ข่อย เทื่อนี้ข่อยสิปิดบ่นี่ เอาไว้จั่งให้มัน เอาไว้อีกจักหน่อยก่อนจั่งสิปิด โอ้ พี่น้อง แม่นี่ข่อยตั้งแต่ว่า โอ้ หลายเพีย โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่หน่วย มื้ออื่นข่อยจั่งสิมาห่อ ข่อยบ่เห็นพี่น้อง เบิ่งเด้ หนึ่ง สอง สาม สี่หน่วย เอาแค่นี้แหละจ้า มื้ออื่นข่อยจั่งสิมาห่อใหม่ เนี่ย ห่อไว้ ห่อไว้ถ้ากวน ถ้าบ่ห่อไว้ นี่ หน่วยนี่แตกๆ เลย แตกนะคะ โอ้ เบิ่งเนี่ย มันหล่น เดี๋ยวพี่น้อง มันหล่นไหม ข่อยสิห่อ ข่อยห่อใหม่ เดี๋ยวข่อยห่อ มันหล่นออก เดี๋ยวข่อยห่อก่อนเด้อพี่น้อง จบแค่นี้ก่อน เฮ็ดจั่งใดล่ะ ถุงคือหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาถุงอยู่บ้านมาห่อ แค่นี้แหละจ้า นี่พี่น้อง นี่ข่อยปิดมาแล้วนี่ มันแตกลาย ข่อยสิเอาไปห่อ ข่อยสิมาห่อเบิ่งเด้อพี่น้อง ห่อไว้ถ้ากวน นี่ ซ้ำซะอยู่ มื้อนี้มาให้เด้อ ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งจักคราวก็สิกลับบ้านแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าห่อได้หลายแล้ว เนี่ย แตกๆ จั่งซี้ บ่ห่อเด้อจ้ะ เอาไว้ถ้ากวน ขายก็บ่มีราคา เขาสิเอาไปหยังพ่อค้า หลายๆ จั่งซี้ นี่ นี่ แตก โอ้ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง หลายหน่วยอยู่นี่ สองหน่วย บ่ได้ห่อ เดี๋ยวจะ ถุงหมดแล้วจ้ะ ถุงหมดแล้ว สงสัยซุมตาแอดเอาบักม่วงออก จ้ะ เอาถึงบ่น้อนี่ โอ้ย เอาบ่ถึง เอาไม่ถึง ไปก่อนพี่น้อง กลับบ้านก่อน โอ้ กลับบ้านก่อน รถก็เข้ามาบ่ได้ รถต้นไม้ใหญ่ล้มทับหนทาง รถเลยไปจอดข้างนอกพู้นน่ะ แค่นี้แหละจ้ะ แค่นี้แหละ กลับบ้านเรา กลับบ้านก่อนเด้อพี่น้อง นี่ซุมนี่สิไปกวนผสม